กายมีแต่กลิ่นสุรา
โนกยังมีรักมีเมตตา สัตว์เลี้ยง วันนี้อยู่โคกหนองนานะครับโคกหนองนาเสียงชินโจมอเตอร์คอร์สนะครับ อ้าวท่านใดรู้จัก หลังอ้อมกุ้งเผาไหมครับหลังอ้อมกุ้งเผาลองเข้ามานะครับลองเข้ามา หลังอ้อมกุ้งเผาครับ และจะรู้จักสวนชินโจมอเตอร์คอร์สครับบ้านส้มปล่อยบายพาสโคราชครับบายพาสโคราชลองเข้ามาดูครับถ้าใครไม่รู้จัก ต้องรู้จักเออเพราะพรานหม่อง แนะนำนี่
มาครั้งแรกพี่ ยังไม่รู้ยังไม่ใช่งานพื้นที่แต่บรรยากาศดีพี่
เดินไปรินไป
เอาไปดิไปดิ
เขาดิน
ร้องไม่เป็น
หาเพื่อนรวม
พรานหม่องเขายังคะแยพูดแค่ว่าพรานหม่องเขายัง
พรานหม่องคะยอคะแย ชินโจเอ็กซ์แฟน
เพลงนี้ชื่อเพลงอะไร
ขี้เมาใจดี เขาเดี๋ยวนี้มีแล้วครับ แต่เขาใหญ่ยังอยู่
ถึงคงจะมีลิงข้างใจกว้างเลยเลี้ยงเราฝูงลิง
เอ้า
ลิงน้อยลิงก็อ่อนจริงจริง
เมาจริงบางตัวก็เมาโซเซ
ดูนั่นไงช้างควายตัวโต
เอียงนึงครับ โคราชลอตเตอรี่โคราชลอตเตอรี่เอ๊
ดีใจ
อุดหนุนก็ได้นะครับโคราชลอตเตอรี่ครับ
เป็น
ขนาดอยู่สมุทรปราการเขายังมาซื้อลอตเตอรี่กับผมนะครับนี่ สาวๆขายส่งยังมาลอตเตอรี่กับผมนะครับ
ช้างยังไปไม่
โดยคำแนะนำมาจากสมุทรปราการครับ
กำหนดกฎเกณฑ์ลุงของต้องเมาสุราเมื่อได้ เหล้าใหม่เหล้าเก่า ช้างโตเท่าเขาเห็นเท่าหมูตอนหมูยังไม่ตอนเห็นเป็นข้าวหมูแดง
เอาพี่อ๋อนี่ยังไม่จุด
อยากฟังเพลงนี้ต้น อ่ะ
นะครับ
อยากฟังต้นต่อไปอ่ะ โซโล่โซโล่
ลูกนอนแล้วในรถนอนรอ
ขี้เมาใจดี
ที่เมาใจดีครับผมใจดีครับคันบอกเขายอเฮียใจดี
วัน two three เอ้าไม่ใหม่
ดูช่างชายเมา
เรากำลังเมาหลับ
พนักงานมาจับ
เราไป
ไปโรงพักกักขังเขา
เอาไว้
สงบใจ
อ๋อท่อนที่ผมร้องยาก
สอบสวน โดน
ขอกรรม ท้าเรื่องแยสัตว์ทำไม
ติดไม่นานอึดอัดแทบตายนึกเห็นใจลิงช้างถูกขังเดิม
พี่รู้เปล่าคาราบาวเนี่ยที่ผมชอบ ก็ก็ก็ชอบนะเพราะอะไรรู้ป่ะ คาราบาวอ่ะถ้าฟังเพลงคาราบาวเนี่ยจะรู้เลยว่าปีนั้นยุคนั้นอ่ะมันเกิดอะไรขึ้นกับกับประเทศไทย สามารถบอกได้เลยว่า ว่าปีนั้นเกิดอะไรขึ้น
อ๋อครับครับครับ
มันโดนข้อหา อะไร
ฟังพี่เอกดีครับ สาระมากกว่าผมอีกผมแม่งไม่มีสาระเลย
มันก็จะเป็นอย่างนั้นอ่ะ
<laughs> พอฟังพี่เอก พูดพอพี่เอกพูดปุ๊บพี่เอกมีสาระไอ้ผมไม่มีสาระเลย
ไม่ไม่ก็ไม่ใช่หรอกแต่ว่าจากจากที่เราเราเราผลงานที่ออกมา
โดน โดนก็หาเมาขับไงประพฤติตนวุ่นวายไง <laughs>
พี่เอกมีสาระแต่ผมไม่มีสาระนะครับ
โอเคครับ
คันบอกกันยอแย